สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้พามายางป่า มาออกกำลังกายมาสูดอากาศ บริสุทธิ์เย็นๆเนาะค่ะเนาะผู้ใดพ่อใหญ่ได้กะตาบ่ฮู้ว่าเราสิได้บ่ พี่น้อง เห็ดเผิงชนิดนี้ก็กินแซ่บเด้อค่ะนี่ แต่ยายภาดาบ่เก็บเนาะ ไงพี่น้อง เห็ดถ่าน พุ่นเห็ดมันก็สีคือใบไม้คักแน่เหลียวเห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ พี่น้อง เห็ดขอนสน เห็ดชนิดนี้ ถ้ายังหนุ่มอยู่ก็แซ่บเด้อจ้ะนี่ รสชาติสิออกคือเห็ดปวกบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอยากแก่อยากเฒ่าแล้วเนาะ พี่น้อง อู้ แต่เพิ่นอยากเฒ่าแล้วจ้า เอาทิ้งไว้ป่า นี่ก็เป็นเห็ดถ่านพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ เพอเพเวอยู่ พี่น้อง โอ้ย ออกเป็นพืชเป็นแถวเป็นแนวอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะแม่นหมดเด้จ้า ใหญ่ๆ แม่นหมด แต่ว่าแก่แล้วพี่น้อง มาซ้าโพด พี่น้อง ออกอ้อมต้นไม้อยู่เด้พี่น้องพุ้นน่ะ ปื๊ดทีโด แต่ว่ามันเฒ่าแล้วจ้า มาบ่ทันเพิ่นเนาะ เบิ่ง เห็นบ่เนาะ แดดส่องพี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งพุ้น ออกไปเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นะ พี่น้อง อันเนี้ยนุ่มแท้เลยจ้า โอ้ สวยแท้กูนะ โอ้ย นกยูงทำไม ดีเซริกติกยูง โซ ดอกเพิ่นก็สีเดียวกันกับใบไม้เด้พี่น้อง มันก็ดูล่ะ สีเดียวกัน เด้อ Gleiche Farbe นะ die Blätter und Pilze. Maronen. Auf Deutsch นะ Thailand sagt เห็ดผึ้งเกาลัด ใส่ตาจ้ะ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ไก่เต็มตาแล้ว โอ้ ตัว โอ้ ปีน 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 อ่ะ พี่น้อง กะ น่า หมาน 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 มันนี่มีตากล้องเนาะ โซกุ้งมาโซ โซ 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 Warten, warten.
Super schön ไว้ Was ist super schön? Wie super schön? พี่น้อง super schön ว่าสั่น <laughs> Ante super schön นะ ตัวแฮ super schön wirklich schön เขาโอ้ เจ้ามา super schön wirklich schön ต่อ นี่เลย พี่น้อง super schön richtig schön ดีเส จะมางามแท้เลยพี่น้องนะ ตึกกึกอยู่ โอ้ย <laughs> เนาะ พี่น้องโอ้ต่อแฮเอาปูเปียเข้ามา super schön richtig schön นะ อัตเตอ อัตเตออัตเตอ พี่น้องเห็ดเพิงหนาหนาวพี่น้อง Guck mal. Finde du. Musst du gucken, so, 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 da ist nicht so. Ciao.
Schöne.
Schöne?
Ja.
Oh, du.
Also freilich da.
Oh, oh. Oh, du richtig gut darin. อัลลา อัลลาอัลลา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  งามพี่น้อง นะ โอเค ซิสุ พี่น้อง จ้าเหลียวเบิ่งบ่คักก็บ่เห็นได้จ้า นะ ตุมุติมิอยู่ เฮ้ เนาะ เนาะ โอ้ยสวยแบก เนี่ย ดอกนุ่มๆอยู่พี่น้อง นี่ต่อนก อะไร เนี่ย โอ้ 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 อะ โอ้ โอ้ เนี่ย เธอยายพระดาพอเอาพี่น้อง ดอกนี่ใหญ่คักใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย แม่นบ้านเฮานี่ เอาเซยแล้วพี่น้อง อยู่นี่นะ ยายภาดาบ่เอาเนาะ เอาไว้ Aber kann man essen, aber wenn ich mag, finde, es geht nicht. Interesse darin. เนาะ พุ่นน่ะ นี่เอา ดอกใหญ่คักพี่น้อง อึ๊บ แข็งกระดือกีดี โอเค โอเค สองดอกพี่น้อง ย่างกายไปมันเหลียวเบิ่งบ่คัก มันบ่เห็นเด้พี่น้อง สีเดียวกันกับใบไม้คักแน่เด้พุ่นน่ะ นกยูง โซ เอาบ่ พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง โซ เออ ตัว ย่านหลุดมือ เอ๊ะ ฮาริมาส ต่อพี่น้อง แต่ยายภาดาอยากกิน ยายภาดาสิเอาไป ตอนก เข้ามา Es große. โอ้ กุด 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 große เจ้า มีแต่ดอกใหญ่พี่น้อง เนี่ย Da, große นะ
Da sind kleine.
Ja, das ist noch jung. Das ist noch jung, ne? Okay, unser. Moment. Moment. ออกเป็นกอพี่น้องเห็ดอันนี้ เนาะ ว้าว เข้ามา Machen. Okay. Ja. Siehst du, mach mal auf. Die Marone Ernte.